สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้จะสายหน่อยนะคะ ช่างเพิ่งทำเสร็จนะคะ มาดูความยาวของมีดเล่มที่ 1 ค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 13 นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.5 สันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6.3 เป็นด้ามไม้ประดู่ลนไฟนะคะ ใบมีดทำจากเหล็กแหนบนะคะ ตัวนี้นะคะปล่อยออกอยู่ที่ 700 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทหรือแอด line หรือโทรสายตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ 098-270-9213 นะคะ แอด line เบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบเดินป่านะคะ เอาติดกระเป๋าไปด้วยได้เลยนะคะ ตัวนี้งานหนักลุยได้สบายเลยนะคะ สินค้าตรงปกทุกเล่มค่ะ มาดูเล่มที่ 2 ค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 13.5 นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 สันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6.3 นะคะ ตัวนี้ เล่มที่ 2 นะคะ เล่มที่ 2ใบยาวรวมทั้งหมดเลยนะคะ รวมด้ามด้วยจะอยู่ที่ 20 นิ้วนะคะ ตัวนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 750 นะคะ เล่มที่ 2 ค่ะ มาดูเล่มที่ 3 นะคะ ตัวนี้ความยาวของมีดเล่มที่ 3 นะคะ จะอยู่ที่ 14.5 ใบกว้างจะอยู่ที่ 2.4 สันหนาจะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6.5 ใบยาวมีดเล่มนี้ทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ 21 นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 800 นะคะ มีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ถ้าแบบโอนอยู่ที่ 800 นะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะอยู่ที่ 900 นะคะ ลูกค้าสะดวกแบบไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ มาดูเล่มที่ 4 นะคะ เป็นมีดแล่เอาไว้สับกระดูกหมูแข็งๆได้หัวปลาใหญ่ๆได้แล่เนื้อแล่ปลาหั่นผักหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ชอบซอยจุนะคะเอาไว้ติดบ้านไว้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่สนใจซื้อไปฝากเพื่อนฝูง หรือพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ ปีใหม่ทักแชทมาได้เลยนะคะ ถ้ารับหมดลดได้อีกนะคะ เล่มที่ 4 นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ใบกว้างจะอยู่ที่ 3 นิ้ว สันหนาอยู่ที่ 6 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดจะอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ มาดูเล่มที่ 5 ค่ะ เล่มที่ 5 ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 7.3 นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.9 สันหนาจะอยู่ที่ 6 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดจะอยู่ที่ 13 นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ มาดูเล่มที่ 6 ค่ะ ตัวนี้ความยาวของมีดจะอยู่ที่7 นิ้วนะคะ ใบกว้างจะอยู่ที่ 2.1 สันหนาจะอยู่ที่ 6 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดจะอยู่ที่ 12.5 นะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 600 ส่งฟรีค่ะ มาดูเล่มสุดท้ายค่ะ เล่มที่ 7 นะคะ ชุดนี้เป็นชุดไม้พยุงนะคะ เป็นใบมีดตลับลูกปืนนะคะ ตัวนี้ ใบมีดตลับลูกปืนค่ะ ตัวนี้นะคะ ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ใบกว้างจะอยู่ที่ 2.3 สันหนาจะอยู่ที่ 6 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ พร้อมฝักไม้พยุงนะคะ ตัวนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 1,600 ส่งฟรีนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจทักแชทหรือแอดไลน์หรือโทรสายตรงหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ชอบเล่มไหนแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ หรือว่ามีแบบอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ เอาแบบส่งมาให้แม่ค้าทำให้ได้เลยนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ แอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะ หรือฟังแม่ค้ารีวิวไม่ทันนะคะโทรหาแม่ค้า 098-270-9213 ค่ะ เบอร์นี้ได้เลยนะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ อยากให้แม่ค้าลองฟันไม้ให้ดูนะคะ ก็ทักแชทเข้ามานะคะ สินค้าตรงปกทุกเล่มค่ะ รับประกันตลอดการใช้งานนะคะ ไม่มีวันหมดอายุนะคะ ถ้าเป็นมีดช่างสันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเพจช่างสันและไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามทางร้านตลอดมานะคะ ปีใหม่นี้ทางร้านจะมีสินค้าสมนาคุณลูกค้านะคะมาร่วมสนุกกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ